อาจี วันที่ฉันนั้นได้พบเธอ
ฉันนั้นได้พบเธอ
และฉันก็ได้พบเธอ
และฉันก็ได้พบเธอ
กับความสดใส และอยากอยากบอกว่าฉันนั้นเรอเฮ้ยเรออะไรอ่ะก็เรอทักรักเธอยังไงเล่า อย่างสุดหัวใจ อยาก เดินเข้าไป ขอเบอร์ แต่เธอ นั้นเป็นกระเทย ตกใจหมดเลย เธอเป็นกระเทย โว้ เสียงอย่างแม่ กินกล้วยบัวชี ที่ราชเทวี ดีดี ยาฮู อยากเจอคนดีๆสักคน ที่ไม่ใช่คนพิกล สับสนวุ่นวายแต่แล้วแล้วฉันก็เจอสามคน ที่เดินมาพร้อมร่ม
ร่มไรนี่
ร่มไรร่มคนละสี และอยาก เดินเข้าไป ไปไหน ขอเบอร์ ก็แต่ว่าเธอ นั้นเป็นกระเทย ตกใจหมดเลย เธอเป็นกระเทย โว้ เสียงอย่างแม่ หุยเธอมีลูกกระเดือกด้วยนี่อันใหญ่ อยู่ที่คอ คอ เธอเป็นกระเทย โอ้ย ปั๊บปั๊บปั๊บปู ฉันเป็นกระเทย อย่าตกใจเลย เพราะเธอก็เคย ลักหลับกับฉันอยู่ไงว้า ก็เสียงอย่างแม่ เฮ้ยแต่เธอมีลูกกระเดือกด้วยนะอันใหญ่จังอยู่ที่คอ โอ้ โอ้คุณเป็นกระเทย
คุณเป็นกระเทย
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 คุณเป็นกระเทย และคุณนั้นมี
มีอะไร
ต้องเว้นเหรอคะมีอะไรเหรอคะ
มีกระดองเต่า
อ๋อกระดองพกกระดองมาด้วยว้ายน่ารักจังเลยมีกระดองด้วย
เห็นไหมแค่เข้ามายังไม่ทันเริ่มอะไรเลยเราก็ยิ้มกันแล้วเพราะวงนี้ชื่อวงโคตรยิ้ม
โอ้โห
สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกวงทุกคนนะคะ
ใช่แล้วแนะนำตัวกันนิดนึงจ้า อ่ะเริ่มเลย
เริ่มเริ่มฝั่งนี้เลยก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเป้ครับ เล่นเบสครับผม
เป้
เป้ต้องมีท่าเต้นตลอดเวลาแล้วเราน่ะ
สวัสดีครับ ชื่อไมตรีครับ เล่นกีตาร์ครับ
ไมตรี
ชื่อเล่นชื่อเฟรมครับ
เป้เปรม
สวัสดีครับ ชื่อทีมร้องนำครับ
ทีม
สวัสดีครับ ชื่อเจครับ คีย์บอร์ดครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแรกครับ เล่นกีตาร์ครับผม
และ
สวัสดีครับ ชื่อแชมป์ครับ ตีกลองครับผม
โอเค นี่คือครบทุกคนแล้วใช่ไหมในทีม
ครับ
ยังไม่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 เหลือใช่ไหมเดี๋ยวบอกเหลืออีกคนนึง
อ๋อ นี่ครับ ตอนแรกมีห้าคน
อ๋อ แล้วนี่มาเพิ่ม
เป็นน้องของเรา
อันนี้จบม หกยังคะ
ยัง
อ้าวจริงเหรอเห็นไหมหน้ายังมัธยมแล้วมัธยมจริงด้วย แล้วมาเล่น
จะป้อนจะป้อนเดี๋ยวพึ่งจะป้อนเดี๋ยวบังอย่าบังหน้าหล่อคนนี้เออเออ
ตำแหน่ง เหรอโอเค ได้ได้เอาเดี๋ยวถามก่อนว่าทำไมชื่อวงโคตรยิ้มอ่ะ
มาจากไหนยังไงคะ
ก็เกิดจากที่เราเล่นดนตรีกันเนี่ยแหละครับ แล้วแบบเรามีความรู้สึกว่าอยากเล่นแล้วให้คนที่ชมรับชมเราหรือฟังเพลงของเราแล้วรู้สึกว่ายิ้มตามแบบสนุกสนานไปกับพวกเราครับผม
อืม
และคำ
ใช่ก็อย่างเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้เป็นต้น
คำ
ใช่ น่ารัก
คุณอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสองครับ
อุ้ยตายแล้ว เด็กมาก
เห็นไหมล่ะ
เขาบอกว่ามอง
เด็กและอมตะนะ
ใช่
มารวมตัวกันได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ถามก่อน
อ่าเริ่มต้นคือผมทีมแล้วก็ไมตรี
ค่ะ
เรียนด้วยกันที่มัธยมวัดหนองแขมที่เดียวกันครับผมแล้วก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่ม
ค่ะ
ห้า ครับ จริงๆ ตอนแรกวงเรามีสมาชิกเก่าอยู่ สองคน แต่คราวนี้ด้วยการที่การเรียนแล้วก็ระยะทางที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน ก็เลยเอ่อสองคนนั้นก็ขอออกไปทำตามความฝันของเขา
สั้นๆว่าเลิกคบกัน
ไม่ไม่ใช่
ไม่ไม่ยังอยู่
ยังยังคบกันอยู่
คบกันอยู่โอเค
แล้วก็มาเรียนมาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมครับ แล้วก็มาเจอแชมป์กันแรก
อืม
นี่คุณเป็นเด็กจันทร์เกษมเหรอ
ใช่ครับ
ทำไม
อะไรเหรอ
มีอะไรกับจันทร์เกษมเหรอ
ธรรมดาเรื่องปกติ
แล้วนี่คือฟอร์มวงกันเป็นโคตรยิ้มนี่มานานเท่าไหร่แล้วคะ
อ่าเริ่มต้นจากการประกวดชั้นม ห้า ครับผม
ค่ะ
รายการ Thailand Band Knockout
อืม
พวกเราก็ไปประกวดแล้วได้รางวัลที่หนึ่งของประเทศ
นี่แชมป์นะ แชมป์ Thailand Band Knockout ปี สองพันสิบเอ็ด นะคุณ
ก็ไม่ธรรมดา
ไม่ ธรรมดา
สมาชิกคุณหมดแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้
หมดแล้วครับผม
ใช่
ครบทุกคน
เออเมื่อกี้กำลังจะถามว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นซิงเกิลแรกหรือเปล่าคะ ที่ออกมา
เป็นซิงเกิลที่สอง
เป็นซิง
ซิงเกิลที่สองแล้ว
ใช่
นะคะ แล้วซิงเกิลแรกกับซิงเกิลที่สองเนี่ยต่างกันยังไงบ้าง
ก็ต่างกันตรงที่เรื่องความจริงจังครับ อัน
อ่าๆคืออันแรกจริงจังกว่าเหรอ
อันแรก
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันเมื่อกี้คุณจริงจังไหม
โอ้เรื่องนี้สุดๆแล้วครับ
สุดๆแล้วที่เห็นเต้นท่าอย่างเงี้ยเหรอจริงจัง
เป็นกระเทยตกใจหมดเลยเนี่ยเหรอ
ไม่เดี๋ยวฉันขอท่าอีกทีหนึ่งได้ไหม
รักท่ามากเลยอ่ะ
ท่าไหนครับ
ท่าท่าตอนที่เธอเป็นกระเทยอ่ะ
ใช่ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
มี character นะเออแล้วสไตล์เพลงที่ร้องเนี่ย สไตล์ดนตรีเนี่ยเป็นแบบไหนคะ
เป็นป๊อปร็อกเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ป๊อปร็อกใช่ไหม
แต่ว่าเน้นความ
นี้เขาเรียกป๊อปร็อก
สนุกสนาน
ป๊อปร็อก
ดูใสๆดูฟังได้เรื่อยๆดีนะเออแล้วปัจจุบันนี้อยู่
เออ
น่ารักด้วย
ใช่ ตอนนี้อยู่สังกัดค่ายอะไรคะ
The Townhouse Music ครับเป็นค่าย
The Townhouse Music
ค่ายใหม่ครับ
เร็วๆนี้ช่วงสงกรานต์มีไปเล่นที่ไหนกันบ้างไหมคะเผื่อใครสนใจ
ค่ะ อืม ใช่
ก็มีวันไหลครับที่พัทยาวันที่
สิบแปด
สิบแปด ครับ
ค่ะ
หน้าเซ็นทรัลเลยครับ
อ๋อหน้าเซ็นทรัลเลย
ครับเวทีใหญ่
ดี ตามไปดู
แอ่งๆครับ
จ้าเป็นเป็นแอ่งเลยเหรอเออเออก็ไปเจอเขาได้
ใช่
เออไปเจอกันได้
นะคะโคตรยิ้มแต่ว่าเพลงดีกว่า เอาตั้งแต่เออซิงเกิลแรกกับซิงเกิลนี้ชื่อเพลงอะไรอยากโปรโมทอะไรโฆษณาอะไรเอาเต็มที่เลยค่ะ
อืม
ซิงเกิลซิงเกิลแรกชื่อเพลงว่าราตรีของเรานะครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับเนื้อหายามค่ำคืนของคนที่ชอบออกไปขับรถชมแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยครับ
แถวสวนลุมด้วยหรือเปล่า
สวนลุมมันจะดีเหรอครับสวนลุมไม่น่าจะดี
อ่ะ
ใช่
แล้วก็แล้วก็เพลงที่สอง
เพลงที่สองชื่อเพลงว่าจุดจุดจุดๆครับผม
ค่ะ
อืม
ก็
แล้วแล้วแรงบันดาลใจการแต่งเพลงนี้มาจากไหนมาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
ต้องมีใครแอบไปชอบอะไรใช่ไหมใช่ไหม
คะ
อ้าวทำไมมองมาทางนี้หมดเลยอ่ะ
เรา
คือทางนี้เลยเหรอเราเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับ
ไอ้
เริ่มจากเอ่อเรา เราเราอยากจะทำเพลงสนุกสนุกกันแล้วคราวนี้คือจริงๆเพลงนี้แต่งตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ชั้นม
ค่ะ
ห้า ครับผม
อืมใครใครเป็นคนเขียนใครเป็นคนคนทำโครงเพลงคะ
แล้วได้ อ่าช่วยกันครับตอนแรกกับสมาชิกเก่าสองคนด
อื้ม
วยความที่เอ่อสมาชิกเก่านั้นเขาแบบเป็นคนแบบ alert คือแบบคิดอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน
ค่ะ
อืม
ก็เลยอยากจะทำอะไรแปลกๆผมก็
อืม
อืม
เลยเสนอไปว่าเออก็ลองแต่งเพลงแบบนี้ดูสิ
เออนี่จะถามถามให้วัยรุ่นทั่วไปดีกว่า
อืม
ค่ะ
เวลาคุณแต่งเพลงคุณเริ่มที่ ท่อนไหนก่อนฮะ
อ่าแล้วแต่อารมณ์ครับ
นี
แล้วแต่อารมณ์
เอ่อเพราะบางคนแบบเริ่มที่แบบแบบฮุกก่อนบางคนก็เริ่ม A ก่อนอะไรอย่างงี้เออ
ฮุกก่อนหรือบางคนก็เริ่ม verse ก่อนอืม
ค่ะ
อ่ะอุ้ยแต่เก่งนะคะถือว่า
อืม
ใช่เก่ง
เก่งมาก
สุดยอดมากเลย
เก่งเอาแล้วอย่างนี้เนี่ยมีคนฟังแล้วแบบสนใจอยากไปติดตามผลงานเนี่ยเข้าไปได้ที่ไหนบ้างทราบมาว่ามี
นี่ค่ะ
Facebook ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่
ค่ะ เข้าไปที่ไหนเอ่ย
อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โคดยิ้มนะครับผม
ค่ะที่สำ
โคดยิ้มสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ K O R D Y I M ครับผม
อ๋อก็
โอเค
แล้ววันนี้รายการเราก็มีมาแจกด้วยนะคะ
โอเค
ค่ะ
ซี ดี อัลบั้มของเขานะคะ รวมถึงโปสเตอร์นี้แจกไปเลยนะคะ ใครก็อยากได้นะคะ เข้าไปร่วมตอบคำถามได้ใน Facebook รายการเรานะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สวยเฉียบเนี้ยบ by Post TV ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วย
อืม
จ้าอ๋อ เอ็มวี
ครับผมจะมี เอ็ม วี
ที่กำลังจะออกมา
ใช่ครับ ตอน
ค่ะ
ใครเป็นนางเอกอะคะ
สงกรานต์นี่น่าจะได้ฟังครับนางเอกแล้วครับ
นั่นแน่ นั่นแน่
เนี่ยดู
นี่
ดูหลังปกซีดีนะครับ
ไหนอะ
อ่ะเหรอเหรอเหรอ
อีกฝั่งหนึ่งครับนางเอก
อ้าว อ๋อนางเอกอยู่นี่
เหรอ
นี่นางเอกเหล่าบรรดานางเอก
เหรอคะ
ครับผม
นางเอก
ต้องรอชมกัน
ใช
อ๋ออ่าเดี๋ยวต้องรอดู
นะก็ไปติด่ตามใน Facebook กัน
หน้าคุ้น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณวงโคตรยิ้มปิดเบรกนี้ไปด้วย
ค่ะ
ๆครับผม
เพลงสนุกๆกันดีกว่าเชิญค่
อ่าเชิญเลยค่ะ
เชิญค่
ะ
เดี๋ยวพี่ช่วยเต้นมาค่ะ
ะ
แต่พี่เต้นไม่ค่อยเป็นหรอกนะ
อ่ะ มายืนได้เลยค่ะ
ฝืนๆเก่งๆเนาะ
ฝืนๆใช่
อย่า เดินเข้าไป เข้าไป ขอเบอร์ ขอเบอร์ ตาเธอ นั้นเป็นกระเทย ตกใจหมดเลย เธอเป็นกระเทย โว้ เสียงยังมา กินกล้วยบวชชี ที่ราชเทวี
สนับสนุนโดยโรบินสันใส่สีสันใหม่ให้ชีวิต Ready Mix ใหม่ไม่ใช่แค่ตื่นแต่สดชื่นกว่าด้วยวิตามิน ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต